สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองป่าสุภูสุคนนะครับมื้อนี้กลับมาพอกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับHONGFEIนะครับ สาระเรื่องพืชเนาะมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ ไม้ไผ่นะครับ ต้นไผ่นะครับแต่เป็นไผ่ป่านะครับบางท่านก็บ่ฮู้ว่าไผ่ป่ามันเป็นต้นจังใดลักษณะใดนะครับ บางภูมิภาคนะครับก็ไม่รู้นะครับบางภูมิภาคก็สิฮู้ดีนะครับคนอีสานบ้านเฮาสิฮู้ดีนะครับแต่ภูมิภาคอื่นนะครับนะครับเขาเจ้าก็อาจจะบ่รู้นะครับว่าต้นไผ่ป่าเป็นต้นจังใดแล้วก็มีหน่อที่ราคาแพงที่สุดนะครับ ในยุคนี้นะครับไปเบิ่งกันเลยครับไผ่ป่าเป็นต้นจังใดไปเลยครับไปดูกันเลยครับ นี่นะครับพี่น้องมาเบิ่งเนาะนี่นะครับ อันนี้นะครับเพิ่นก็เรียกเอิ้นว่านะครับหน่อไม้ไผ่ป่านะครับ มันสิเป็นจังไดนะครับไผ่ป่ามาเบิ่งกันเนาะจะมีหน่อนะครับ หน่อจะสีเหลืองนะครับคล้ายๆไม้ไผ่บ้านนะครับนี่หน่อที่เพิ่นขึ้นกลางกอผมจะให้พี่น้องเบิ่ง นี่นะครับขึ้นกลางกอนะครับนี่กำลังงามนะครับหน่อสีเหลืองอ่อนๆนะครับ คนอีสานบ้านเฮานะครับสิมักนะครับนำไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะครับ หน่ออ่อนๆมันจังซี่นะครับนี่นะครับ นำไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มนำไปทำหน่อไม้ดองนะครับ นี่นะครับกว่าไผ่ป่าอยู่หน้าผมนะครับ หลายแห้งครับพี่น้องนะบ่ต้อง พี่น้องท่านใดนะครับอยู่ใกล้ผมก็มาหาได้เด้อครับพี่น้องบ่แพงนะครับ ไผ่ป่านะครับแบ่งกันกินนะครับ เป็นหน่อไม้ที่มีราคาแพงนะครับถ้าเอาไปเฮ็ดเป็นหน่อไม้ดองสีอ่อนนุ่มหอมนะครับสำหรับไผ่ป่าสีห่อหุ้มหอม มาเบิ่งนะครับเป็นยังไผ่ป่ามันเป็นลักษณะใดนะครับสิเป็นพุ่มจังซี่เนาะเดี๋ยวผมหาหม่องลงไปก่อนนี่เนาะ หน่อไม้ไผ่ป่าสิเป็นพุ่มจังซี่นะครับ สิเป็นต้นเป็นกอเป็นพุ่มจังซี่ ให้สังเกตเบิ่งนะครับหน่อไม้ไผ่ป่าสิมีหนามพี่น้องเอ้ยนะครับเบิ่งง่ายแห้ง นะครับหน่อไม้ไผ่ป่านะครับสิมีหนามนะครับพี่น้องให้เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งหนามของเขานะครับ นี่นะครับเอามานะครับเอาง่าแห้งไม้ก็ได้นะครับ สิเป็นหนามลักษณะนี้ครับพี่น้องเนาะไผ่ป่านะครับ ทุกชนิดจะมีหนามนะครับไผ่ป่านะครับ ทุกต้นจะมีหนามหนามสิลักษณะนี้นะครับ ใบสิเป็นพุ่มจังซี่นะครับ เบิ่งข้างในนะครับผมสิพาให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งยังไงดีเนาะนี่นะครับสิมีนะครับเป็นกิ่งก้านสาขาของเขาสิมีหนามเนาะอันนี้ก็แม่นล้วนแต่นี่ก็เป็นหนามทั้งเบิดเลยพี่น้องต้นสีสีเขียวนะครับบ่ตรงนะครับคดๆงอๆจังซี่นะครับ นี่นะครับสิมีหนามจังซี่เลยเนาะเนาะ เบิ่งบ่ยากเนาะไผ่ป่าเนาะครับ ให้ย้ำว่าต้นของเขาจังซี่หน่อของเขานะครับสีสีเหลือง ลักษณะนี้นะครับพี่น้องนี่นะครับผมก็สิหักเลยบาด เออเสียงนะครับ ได้แกงแรงแล้วผมนะครับนี่นะครับหน่อของเขาก็จะลักษณะนี้ นะครับนี่นะครับสีสีเหลืองนะครับย้ำ หน่อขึ้นเทิงสีสีเหลืองมาเบิ่งหน่อทั้งไตครับหน่อทั้งไตสีบ่สีเหลืองนี่บัดนี้พี่น้อง สีสีใหม่นะครับอยู่ทั้งไตมันสีสีออกต้นใหม่นะครับ โอ้ยลงทุนครับกว่าบ้านกว่าเมืองก็แม่นผมนี่ละ นี่นะครับอันนี้มันมืดจังหน่อยนะครับ มันอยู่ใต้กว่าลก นะครับ มืดนั่น นั่นคือนอนะครับนั่นคือนอที่แบบโมเมนต์นอทั้งเทิงเนาะ นี่นะครับ อันนี้นะครับลักษณะนอนะครับที่ขึ้นมาจากดิน พี่น้องให้สังเกตเบิ่งนะครับสิเป็นลายๆอย่างสี่นะครับสิเป็นนออวบๆอิ่มๆเนาะหน่อไม้ไผ่ป่า นออวบๆอิ่มๆนะครับสิมีเป็นลายๆอย่างสี่ลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือนอขึ้นจากดินนะครับสำหรับนอขึ้นจากต้นสีสีเหลืองนะครับกลางต้น ที่ขึ้นสูงแล้วหักเลยครับพี่น้อง โอ้นะครับ นี่นะครับ นี่เนาะสำหรับไม้ไผ่ป่าเนาะ เบิ่งมาอยาก พี่น้องเบิ่งน้ำครับ <laughs> น้ำเต็มเลยนะครับกว่าไผ่ป่านะครับหน่อไม้ไป มันจะมีแต่น้ำเนาะ ให้สังเกตเนาะนะครับผมสิพาหน่อไม้พี่น้องไปหาเบิ่งนะครับหน่อไม้ไผ่ป่ามันสิได้จักหน่อนะครับสำหรับเย็นนี้ผมสิไปเฮ็ด แกงกินอ่อนๆนะครับ ไปดูกันเลยเนาะโอ้ยลำบากนะครับข้างยางกระได ตัวผมมันตัวใหญ่เนาะ มึงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวโหลดเขามาเอาเนาะพี่น้องโอ้ยหน่อใหม่ก็จะแม่นหลายแห้ง นะครับหน่อหนึ่งนะครับสองหน่อนะครับอืม จะแม่นหลายแห้งเนาะผมก็จักสิหมุนไปยังไงเนาะมันมีแต่หนามเนาะ <laughs> หมุนเอาสิละ มานะครับต้องถือกล่องเนาะ ยันได้แง่งนะครับนี่ นะฮักวันบ่มีมีดมีหยังมานำผมก็สิฮักเอาละครับพี่น้อง โอ้เนาะนองงามๆเลยนี่ อันนี้ก็แม่นนะครับพี่น้อง นั่นเห็นบ่นอสีออกจังสี่นะ หน่อไม้ไผ่ป่าสิบ่คือหมู่ น้ำปัก เนาะโอ้ยลงทุนขนาดเลยผมมื้อนี้ นะครับ ใครอยู่กล่องกานิ่งให้อยู่นะครับพี่น้อง นี่เนาะสิบ่คือหมู่หน่อไม้ไผ่ป่า อมสิหักเด้อครับ อ่านนะครับได้แล้วเนาะครับพ่อแกงแล้วครับซำนี้ เอายังไรครับแท้ <laughs> นี่เนาะครับ สำหรับนอหนึ่งนะครับเดี๋ยวยังไงผมยังเสียวได้หรอ เนาะอยู่ในในเนาะเครื่องน้ำเนาะพี่น้อง ผมก็ยันน้ำมันปักคือกัน อึด อึด ใส่ความสามารถสูงเลยเด้อครับนี่ มันถึงน้ำเนาะ ถึงมือหนึ่งถือกล่องนะครับ โอ้ได้แล้ว เนาะ ฮ่าตัว หน่อไม้ไผ่ป่าเนาะ นี่จักนอแล้วพี่น้อง ได้แล้วนี่ครับอันนี้คือเป็นนอสูงสูงนะครับนอที่มันขึ้นนะครับสูงสูงแล้ว มันจะเป็นลายอย่างสิพี่น้อง นอสี่เหลี่ยมนะครับลาย กันขึ้นสูงแล้วก็สีสีเหลืองสิล่ะครับบาทนี่ นี่นะครับอันพร้อมนะครับที่จะ บอกไงซะครับเป็นนอแก่ก็ว่าได้นะครับ นี่นะครับ เหลืองสีพร้อมที่จะเป็นนอแก่ได้นะครับ สองอันนี้เนาะนี่นะไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้อง นี่นะครับผมกับสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ต่อนะครับอันนี้กอที่อยู่นอกแน่จักหน่อย เนาะ ไม้ไผ่ป่าสิลักษณะนี้เด้อพี่น้องเด้อจำไว้กกเหลืองๆนะครับ ก้านเหลืองต้นเหลืองนะครับแล้วก็จะมีหนาม นี่นะครับลักษณะไม้ไผ่ป่า จะบ่คือหมู่หรอกครับเพราะว่าไม้ไผ่ป่าจะดูง่ายนะครับ ข้อยาวนะครับ แล้วก็สิสานกันหนาสินะครับหนาตึ๊บเลยเนาะ ไม้ไผ่ป่าแล้วก็จะมีหนามนะครับ นอนะครับอู้นอบักใหญ่เลยพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งเลย เฮ็ดจังได๋จังสิเอาได้ล่ะบาดนี้ พี่น้องเบิ่ง คนอีสานบ้านเฮาน่าสิรู้ดีเนาะ พู้นน่ะนะครับอยู่กลางกอเลย ป้าโธ่นอบักใหญ่เลยว่ะ พู้นนะครับพี่น้องเบิ่งโลด พู้นน่ะนะครับอัวขนาด เฮ็ดหน่อไม้ส้มบ่ต้องห่วงพี่น้องผมบอกเลยนี่ นี่ก็สิใหญ่ปานนี้ นะครับ อืมคานขนาดเลย นี่นะครับสำหรับไผ่ป่าเนาะ อี พี นี้ นะครับ นี่เนาะโอ้ผมก็สิได้น้อยอีกแล้วพี่น้อง นี่นะครับสำหรับไม้ไผ่ป่าเนาะ เบิ่งนอมัน บางภูมิภาคเพิ่นก็สิเอิ้นกอขีเด้อครับพี่น้อง ไม้ขีเนาะไม้ขีนะครับ นี่นะครับ โอ้ยคักขนาด นองามขนาดนอดำปื้อๆเลย อ่อนดีนะครับอ่อนนุ่มพร้อมนะครับกินแซ่บกินหอมนะครับหน่อไม้ไผ่ป่านี่ เนาะโอ้นะ พาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆอย่าไล่ตาก่อนเด้อพี่น้อง หางอกระทาผมหางอกระได้ นี่นอนึงนะครับ นะครับ ผมบ่ได้เอานอนั้นมานะครับได้สำเร็จก็เอา อันนอนั้นบ่ทันเอาก็ได้ดอกขีด มันสิเอาหรือว่าเอาโลดเนาะพี่น้อง อืมนะครับ อืม งามแฮงเนาะ ครับ ไปครับพี่น้องเฮาไป โอ้ขี้คร้านปานหมา เนาะสุนัข ไอ้หางเงา นะครับโอ้นะครับ หัวให้ไปหน้าเนาะ อีสานบ้านเฮา นี่นะครับ สำหรับ อี พี นี้ผมก็ได้ซ้ำนี้ละ ครับพี่น้องเป็นยังไงนะครับสำหรับนะครับไม้ไผ่ป่าเนาะบางพื้นภูมิภาคคนก็สิเอิ้น นอขีนะครับ ย้ำนะครับหน่อไม้ไผ่ป่า จะมีนะครับหน่อ สีเหลืองขึ้นกลาง ต้นกลางกอแล้วก็จะมีหนามนะครับย้ำว่าทั้งต้นนะครับลำต้นและกิ่งก้านจะมีหนาม หน่อสิเป็นลายๆสินะครับลายงามๆเนาะ นี่นะครับ นี่หน้าผมหลายแห่งครับพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ๆผมก็มานะครับเขตนะครับอุดรธานีนะครับบ้านผมเนาะ นี่นะครับ อันนี้ก็นองามๆเนาะสำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับสำหรับหน่อไม้ป่านะครับ ขอบคุณครับ